ชะตาดลให้พบกัน หากสวรรค์มองเราอยู่
อ๋อคุณแวน
จะให้ฟ้า
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ผมเซ็งจะแย่แล้วนะครับพี่ เอ้ย ผมชาชาขาอยู่ตลอดเลยครับแต่ไม่อยากจะบ่นละ บ่นไปก็เท่านั้น น้ำกับแม่เขาจะไม่สบายใจเอาเปล่าๆ
แต่เป็นอะไรก็ต้องรีบบอกนะครับ จะได้รักษาทัน
ไม่เอาหรอกครับพี่ผมไม่อยากไปโรงพยาบาลนะ อ๋อ พี่เพียวเชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยพี่เพียวอย่าบอกใครนะครับ ผมเนี่ยตอนนี้เดินเป็นปูเลยล่ะโหยไม่ตรงทางซะงั้นน่ะแต่ผมก็จิ้นไปนะครับว่าแบบ ไปดิ้งเมามากับเพื่อน <laughs> ได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงครับพี่ เออ ไหนเห็นน้ำบอกว่าไปเชียงรายกับพี่ไม่ใช่ครับ ทำไมกลับมาเร็วจังล่ะครับ
พอดีผมเสร็จงานเร็วนะครับก็เลยจับเครื่องบินกลับมาก่อน ส่วนคุณน้ำเนี่ยคงจะตามมาที่หัวค่ำ
อ๋อ แล้ววันนี้พี่เพียวมาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คือ
เออพี่เพียวครับนี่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 
ผมเนี่ย
อ่า ผมไปสมัคร sport club เนี่ยนะครับเนี่ย นี่ต่างอย่างที่พี่เพียวแนะนำครับ แม่เขาก็เป็นห่วงนะครับไม่อยากให้ผมเล่นอะไรแบบหนักๆอ่ะผมก็เลยไปลงคลาสแบบพวกโยคะแล้วก็ว่ายน้ำอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะได้สบายใจผมก็สบายใจด้วย
ก็ดีแล้วล่ะครับออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรง
ครับ
คุณแวนครับ
เมื่อก่อนนะครับพี่ไม่อยากจะบอกผมนี่โคตรบ้าเลย ขับรถนี่ไม่ต่ำกว่าสองร้อย ขับเครื่องบินนะตีลังกาผาดโผนโอ้โหโคตรมันนะพี่ แต่เดี๋ยวนี้นะต้องเลิกหมดละ ผมไม่อยากใช้ชีวิตให้ safe ที่สุดเพื่อคนที่ผมรักแล้วก็ คนที่เขารักผมอะครับ บอกตรงเลยนะพี่ผมไม่เคยรักชีวิตตัวเองเนี่ยแบบนี้มาก่อนเลยอะ
คุณแวนคิดได้แบบนั้นก็ดีแล้วล่ะครับ คุณแวนครับคือที่
ที่เป็นแบบนี้นะครับจริงๆพี่เพียว เพราะน้ำเลยนะครับ คือผมเนี่ยบอกตรงๆว่า ผมกลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าน้ำอีกอะ ผมอยากจะใช้ทุกวินาที ของผมเนี่ยนะครับให้มีความหมายมากที่สุดเพื่อน้ำ ผมก็เลยต้องมาหันมาดูแลตัวเองอะ และอยากอยู่กับเขานานๆ เฮ้ยเพ้อเจ้อเรื่องตัวเองตั้งนานเออวันนี้พี่เพียวมาหาผมสรุปมีธุระอะไรเปล่าครับพี่
เออไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ พอดีผมแค่ผ่านมาก็เลย แวะมาคุยด้วยเฉยๆเท่านั้นเองครับ
ดีครับ เหงาๆอยู่เหมือนกันนะพี่ จริงๆว่างๆหรือก็ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันก็ได้นะ เป็นแบบนี้นะครับจริงๆพี่เพียว เพราะน้ำเลยนะครับ คือผมเนี่ยบอกตรงๆว่า ผมกลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าน้ำอีกอะ ผมอยากจะใช้ทุกวินาที ของผมเนี่ยนะครับให้มีความหมายมากที่สุดเพื่อน้ำ ผมก็เลยต้องมาหันมาดูแลตัวเอง และอยากอยู่กับเขานานๆ
คุณเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เอาไงดีครับหลวงพ่อเรียกตั้งนานไม่ขยับเลย
จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เข้าไปตามผู้ใหญ่บ้านมาดีกว่าวะ
อ้าว นมัสการครับหลวงลุง หลวงลุงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
ไอ้เพียนี่ว่า บ้ายังดันมาถามอีกว่าข้ามาอยู่ยังไงก็ที่นี่วัดข้าแม่ข้าอยู่ที่เนี่ย แล้วจะให้ข้าไปอยู่ที่ไหนวะ
<laughs> อยู่ที่ไหนยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ยโอ้โหแสดงว่าเมาขนาดหนักเลยเนี่ย
ผมไม่ได้เมาจริงๆนะครับหลวงลุง เมื่อคืน ผมเสียใจมาก ผมรู้แค่ว่า ผมอยากจะหนีไปให้พ้นๆ ผมก็เลยขับรถมาเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย ผมจำไม่ได้เลยว่าผมเผลอหลับไปตอนไหน ผมรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่หลวงลุงมาปลุกผมนั่นแหละครับ
มันคงเป็นความเคยชินละมั้ง เองถึงขับรถมาถึงที่นี่ ก็ยังดี ที่เองไม่เตลิดเปิดเปิงจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต แล้วเองมีอะไรจะเล่าให้ข้าฟังไหม
ผมทุกข์ใจเหลือเกินนะครับหลวงลุง ผมต้องทนเห็นคนที่ผมรัก กลายไปเป็นของคนอื่น โดยที่ผมทำอะไรไม่ได้เลย เพราะถ้าผมขัดขวาง ก็เท่ากับว่า ผมต้องทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นอีกหลายคน ผมควรจะทำยังไงดีครับหลวงลุง
เองเลือกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเองจะทำยังไง ไม่อย่างนั้นเองคงไม่มานั่งเป็นทุกข์อยู่ที่นี่คนเดียวหรอก จริงไหม
หลวงลุงครับ ผมอยากจะขอบวช จะได้ไหมครับ
เองคิดแล้วว่าหนีมาเข้าวัดแล้ว มันจะพ้น คนเราหนีใจตัวเองไม่พ้นหรอก มันก็เหมือนหมาขี้เรื้อน ถึงจะไปนอนบนฟูกแพร มันก็ยังคันอยู่ เพราะว่าแผลอยู่ที่ตัวของมันเอง
แต่อย่างน้อยว่าที่นี่ก็อยู่ไกลจากกรุงเทพ คงจะไม่มีใคร หรืออะไรมารบกวนผมได้สักพัก และผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรนัก ผมคงจะไม่มีแรงต้านความทุกข์ ที่เกิดขึ้นได้แล้วครับหลวงลุง ผมคงต้อง ขอให้หลวงลุงช่วยระงับให้ผม ชั่วคราวก็ยังดีครับหลวงลุง
ข้าช่วยเองได้ แต่เองก็ต้องดูกาลเทศะก่อน งานการเนี่ยเองก็ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้มีปัญหา เองต้องไปบอกพ่อแม่ของเอง พวกเขาจะได้ดีใจด้วย และที่สำคัญ เองต้องกลับไปเป็นผู้ชายให้เต็มตัวซะก่อน เป็นทั้งหญิงทั้งชาย พระพุทธเจ้าท่านห้ามไว้ ว่าบวชไม่ได้
หากเป็นคนบนฟ้า ชะตาดลให้พบกัน หากสวรรค์มองเราอยู่
ผมต่างหากที่ต้องอโหสิกรรมให้คุณ
จะให้ฟ้า
ไม่เหมือนพูดออกจากปากนายเพรียวเลยนะ
และให้เธอได้เรียนรู้